ว่าแล้วทั้งสองพี่น้อง โอ้โห จัมโบ้ครับผม โอ้โห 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 ครับผมพี่น้อง พามายามรอบครับผม ยามรอบก็สิเบิดบ่อแล้วครับผมพี่น้องเนาะ ใส่ว่าหลายหลังครับผม ได้ยินเสียงครับผม กำลังจอดรถลงมาครับผม มีปลาเข้านะครับ หลังนี้ โอ้โห พี่น้องเบิ่งบ่า รอยเขาตำขึ้นนะครับ น่าจะเข้าคู่มั้ง หลังนี้เข้าทุกวันเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเนี่ย โอ้โห ดูสิครับ นู่นนะ โอ้ น่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้โห รอบเด่นมาเลยอะ แต่ว่าติดไม้ว่าดึงเสียกไปนะ ลงไปบ่อไปแล้วมั้ง ตัวดากรอบใส่ไปเนี่ย คู่ปะ คู่ยังไง โห ว่าแล้วทั้งสองพี่น้อง โอ้โห จัมโบ้ครับผม โอ้โห ดูสิครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ ดูรอยเลย จัมโบ้ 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 เมื่อวานก็คู่ อันนี้คู่อีกแล้ว อื้อหือ อื้อหือ ถังแก๊ส ถังแก๊สครับผมพี่น้อง โอ้โห ปื๊ด อื้อหือ จัมโบ้บิ๊ก โอ้ ท่อนลูกหมู กบบอกเลย โอ้โห สอง โอ้โห พี่น้อง ยามรอบจนสิเบิด เดี๋ยว เข่าครับผม อีกหลังหนึ่ง โอ้ย เข่าบ่ ฝนตกมานะเมื่อวานนี่ หน่อยหนึ่ง ว่ามันลุ่นที่เขาคัก สู้เมื่อวานไม่ได้ครับ เมื่อวานนี่ 10 โลครับผม โอ้ วันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน รุ่นนี้เลยล่ะเมื่อวานนี่ จัมโบ้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวปลาออกกันครับผม ใหญ่มากๆ ครับ ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีครับผม โอ้โห เจอรุ่นนี้เข้าไป พี่โบ้เลยครับผม ผู้ใหญ่ครับ มาดักแถวนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง เพิ่งได้ตัวเล็กเมื่อวานไปตัวหนึ่ง ตัวมัน 5 ขีด แต่ว่าก็บ่เอา แต่ว่ามีแต่รุ่นนี้ขึ้นเลย โอ้โห เบ้อเร่อเค่อครับผมพี่น้อง อุ๊ น่าจะโลกว่าอยู่แล้วครับผม บ่หลุดโล 5 ครับ เดี๋ยวลอบอีกหลังหนึ่ง ลอบแม่น้ำ บ่รู้ว่าจะไปเบิ่งยามแลงหรือเปล่า ดักลอบแม่น้ำไว้ น้ำมันน่าจะขึ้นนะครับผม เมื่อวาน ดูสักหน่อยก็ได้ ลอบห่างๆ หมานอีหลีพี่น้อง มา ไซส์โลอยู่แล้ว โอ้โห ใหญ่ครับผม เข้าถุง มาพี่น้อง หลังสุดท้าย หลังนี้ก็เข้าคือกันในเมื่อวาน เดี๋ยวมาลุ้นกัน เข้าบ่มื้อนี้ ทรงคือปลาเข้าอยู่ละ มันมีฮอยดันเลยพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ย แม่นอีหลี โอ้โห ว่าอยู่ ลอกลงใหม่เมื่อวาน ยามแลงเอาลอบมาใส่ครับผม มัดเสือกไว้ โอ้ย โอ้ย หลังสุดท้ายกับหลังรองสุดท้ายผมพี่น้อง จักตัว หนึ่ง โอ้โห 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 สอง คุ้มแล้วพี่น้อง ลอบแตกอีกแล้ว ใหญ่ครับ ไม่หลุดโลอีกแล้ว โอ้โห จังอีกแล้วพี่น้อง <laughs> คู่ ฝนรินนะครับผม เนี่ย อันนู้นเราไม่เข้าเฉยเลย ว่าเข้าจักตัววะ ไปใส่อีกสองหลังพี่น้อง เข้านำมุมสระครับผม มุมไอ้บ่อครับผม โอเคครับ มาพี่น้อง สอง หลังละสองตัว สี่แต้มครับวันนี้ มาแล้ว โอ้โห เบิ่งสภาพลอบเด้อพี่น้อง ห่างๆ อย่าไปใส่งาม ห่างๆ นี่แหละ จึงมา ลอบห่างมาก ไม่งามหลาย ได้ขี้ขโมยลัก <laughs> ดอก โอ้โห มาพี่น้อง ขาวโจโละ เหมือนปลาเลี้ยง ก็จะไปชั่งปลากันครับผมพี่น้องเนาะ รอบแม่น้ำขึ้นไปเบิ่งมื้อแลงพุ้นแหละพี่น้อง เอาไป สวย ขาวโจโละเหมือนปลาตลาด โอเคครับผม น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 6 โลครับผม เฮ้ย คุ้มแล้วพี่น้อง ครับผม สำหรับเช้านี้เราก็ได้มาสี่แต้มงามๆ นะพี่น้องเนาะ ไซส์นี้ก็ใหญ่ครับผมเนาะ นี่รุ่นถังแก๊สพี่น้องมาสองตัว เข้าคู่ครับผมวันนี้ สองหลังครับผม หลังสุดท้ายเลย <laughs> เดี๋ยวมาชั่งกันก่อน ดูซิว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้นะครับผม โอ้ ตัวนี้ตกไปโล 5 ครับผม ไม่ใช่ธรรมดาเด้อพี่น้อง ไม่น้อยนะครับผม โอ้ ตัวนี้สิ เป็นอย่างไร ตัวนี้โล 2 ขีด เกือบ 3 พี่น้องเนาะ เกือบจะโล 3 ครับ ตัวนี้สิ อึ๊บ ตัวนี้ประมาณโล 7 บ่ โอ้โห ตัวนี้พี่น้อง ตกไปโล 8 ครับผม ใหญ่มากเลยพี่น้องปลา ตัวนี้สิบ่ 2 ผมว่าคันว่าตัวนี้โล 8 เนี่ยพี่น้องเห็นไง เออ ปลาเป็นไงครับ ไงเนี่ยแท้ หู 2 อีหลี ตัวนี้ 2 โล 1 ครับผม โอ้โห ใหญ่มากพี่น้อง โอเคครับผม มันหมานครับ